ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมลาวรอบดึกของแม่น้ำหนึ่ง
วันที่ 5 พฤษภาคม 2568 แนวทางลาวสามัคคีวิ่งรูด 9 กับ 0 ฟัน 9 เจาะ 90 98 08 ชุด 3 ตัว 908 แนวทางลาว VIP วิ่งรูด 4 กับ 2 ฟัน 2 เจาะ 42 43 23 ชุด 3 ตัว 423 แนวทางลาวสามัคคี VIP วิ่งรูด 9 กับ 1 ฟัน 1 เจาะ 93 91 31 ชุด 3 ตัว 931 แนวทางลาวสตาร์ VIP วิ่งรูด 6 กับ 1 ฟัน 1 เจาะ 76 71 16 ชุด 3 ตัว 761 แนวทางลาวกาชาด วิ่งรูด 2 กับ 3 เจาะ 23 25 35 ชุด 3 ตัว 235 ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ